สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไชยยศปั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเข้าสู่เส้นทางอาชีพวิทยากร พี่มาตอบคำถามให้กับน้องๆที่ถามเข้ามา ตอนนี้เราตอบมาถึง EP ที่ 8 แล้วครับ EP นี้มีคำถามถามมาว่า องค์ประกอบสำคัญก่อนที่วิทยากรจะไปสอนเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้มีคนเขาเชิญเราแล้ว จะให้เราไปสอนที่องค์กรเขามีคนมาจ้างเราเพื่อให้ไปสอนแล้วล่ะ ตอนนี้พอหลังจากนั้นเราต้องเตรียมอะไรก่อนจะไปสอนนะครับ วันนี้พี่มี 4 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 เรียกว่าต้องเตรียมเนื้อหา เพราะว่าความหมายวิทยากรคือผู้ถ่ายทอดเนื้อหา สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเนื้อหา นี่เนื้อหาโดยทั่วไปเอาหลักๆเนาะจะมี 3 อย่างด้วยกัน เช่น what why how พี่ขอเรียก 3 ตัวนะ what why how what คือว่าสิ่งที่ไปสอนนั้นคืออะไรwhat why มันมีประโยชน์ยังไง มันสำคัญอย่างไรแล้วก็ how ถ้าเนื้อหานั้นต้องทำมันต้องทำเป็นขั้นตอนอย่างไร อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อหาเบื้องต้น what why how นะครับ อันที่ 2 ที่น้องต้องเตรียมก่อนหลังจากได้เนื้อหาแล้วก็คือเลือกเทคนิคการสอน เทคนิคการสอนนี่คืออะไร ปกติวิทยากรเรามีวิธีการสอนหลักๆอยู่ 2 รูปแบบ แบบแรกคือให้เนื้อหาไปตรงๆ เขาเรียกว่า push content เช่นอะไรครับ บอกสอนแนะนำสาธิตทำให้ดูอันนี้นะครับเขาเรียกว่า push content แต่อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า pull content เทคนิคการ pull คืออะไรครับ ถามฟังสะท้อนให้เขาได้ผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่าง แล้วดึงเนื้อหาสาระมาแลกเปลี่ยนคุยกัน เทคนิคการสอนจึงมี 2 แบบเราต้องเตรียมให้ดีนะ ว่าเราจะใช้เทคนิค push ใช้เทคนิค pull หรือใช้ผสมกันก็ได้ อันที่ 3 ที่เราต้องเตรียมตัวคือเรียกว่าการพูดถ่ายทอด การพูดถ่ายทอดคือคำพูดของวิทยากรที่จะพูดในแต่ละช่วงเนาะมันมีลักษณะที่เราต้องรู้อยู่ 3 อย่าง ตัวแรกเรียกว่าข้อความหรือคำพูด ภาษาอังกฤษเรียกว่า verbal อันที่ 2 คือน้ำเสียงขณะที่ถ่ายทอดต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำเรียกว่า vocal นะครับ และขณะที่พูดเราต้องแสดงท่าทางต้องใช้ body language นะครับ อันนี้คือ visual พี่เรียกย่อๆง่ายว่า 3V 3V คือ verbal คำพูด V ตัวที่ 2 คือ vocal น้ำเสียง แล้ว V ตัวที่ 3 คือ visual ท่าทาง อันนี้คือการเตรียมตัวอันที่ 3 แล้วนะครับ อันแรกคือเตรียมเนื้อหา 2 เตรียมเทคนิคการสอน อันที่ 3 คือเตรียมการพูดถ่ายทอด อันสุดท้ายที่ต้องเตรียมคือเราต้องเอาเรื่องของเนื้อหา เทคนิคการสอน แล้วก็คำพูดถ่ายทอดเนี่ยมาจัดทำเป็นแผนการสอนนะบางคนก็เรียกว่า lesson plan คำว่า lesson plan คืออะไร lesson plan คือคู่มือการสอนสำหรับวิทยากรว่า ในช่วงเวลาที่เราไปสอนแต่ละช่วงเวลาเราจะสอนหัวข้ออะไร เนื้อหาแต่ละช่วงเป็นอย่างไร และตอนนั้นเราจะใช้เทคนิคการสอนอะไร แล้วสุดท้ายเราต้องเตรียมแม้กระทั่งว่าสคริปต์นะสำหรับวิทยากรมือใหม่เขาจะรู้เลยว่าแต่ละช่วงเราต้องพูดคำว่าอะไร verbal ต้องชัดและจะใช้ตัวอย่างอะไร จะเปิดคลิปวิดีโอตอนไหนทุกอย่างนี่เขาเรียกว่าเป็น part ของสคริปต์ซึ่งอยู่ในส่วนของแผนการสอนสำหรับวันนี้พี่ขอสรุปที่น้องถามมาว่า องค์ประกอบสำคัญก่อนที่วิทยากรจะไปสอนมีอะไรบ้าง เอาแค่ 4 อันหลักๆก่อนนะ 1. Content เนื้อหาต้องมี 2. เทคนิคการสอนต้องพร้อม 3. การพูดถ่ายทอด เอาทั้ง 3 อย่างไปใส่อันที่ 4 คือแผนการสอน Lesson Plan นะครับ หวังว่าน้องคงจะได้คำตอบ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ